สวัสดีค่ะอาจารย์แนนนะคะ วันนี้จะพามาดูวิธีการทำเยื่อกระดาษจากฟางข้าวนะคะ เยื่อกระดาษแบบนี้นะคะ เป็นแผ่นๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งเยื่อกระดาษเนี้ยต่อไปนะคะ สามารถเอามาทำเป็นบรรจุภัณฑ์แบบนี้นะคะได้ หรือว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆก็ได้นะคะ ซึ่งขายได้นะคะ ราคาดีด้วยนะคะ เดี๋ยวนะคะจะขอให้น้องปอกับน้องบีนะคะ ช่วยสาธิตแล้วก็ช่วยเล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับวิธีการทำเยื่อกระดาษนะคะ จากฟางข้าวค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มแรกนะคะเราจะมาเตรียมฟางข้าวสำหรับต้มกันก่อน โดยฟางข้าวที่เราเก็บมาได้แล้วเนี่ยเราก็จะนำมาตากให้แห้งก่อนนะคะ แล้วก็นำมาบดโดยใช้เครื่องบดย่อยอเนกประสงค์บด1รอบพอ ฟางข้าวที่ได้จากการบดแล้วเนี่ยเราก็จะนำไปแช่น้ำทิ้งเอาไว้ก่อน1คืนนะคะ เพื่อให้มันง่ายต่อการย่อยระหว่างที่ต้ม หลังจากแช่ฟางข้าวไว้1คืนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำฟางข้าวเนี่ย ไปสู่กระบวนการต้มเยื่อถัดไป ในขั้นตอนการต้มฟางข้าวนะคะ เราก็จะใช้ถังเหล็กขนาด 200 ลิตรนะคะ ในการต้มพร้อมฝา หาไม้ยาวๆ หรือว่าเป็นท่อ PVC ช่วยคนฟางข้าวให้เข้ากับสารนะคะ เริ่มต้นเราก็จะตวงน้ำใส่ถังก่อนประมาณ 1 ใน 3 ของถังนะคะ หรือว่าประมาณ 80 ลิตร จากนั้นเทโซดาไฟแบบเกรดนี้ลงไปนะคะ คนให้สารละลายทุกเข้าด้วยกันนะคะ จากนั้นค่อยเติมฟางข้าวที่เราแช่ทิ้งไว้แล้วเนี่ยลงไปแล้วก็กดให้เข้ากับน้ำโซดาไฟที่เราเตรียมไว้นะคะ โดยสัดส่วนเนี่ยจะเป็นน้ำ1/3ของถัง แล้วก็เป็นโซดาไฟเนี่ย8ขีด ต่อฟางข้าว 10 กิโลนะคะ ในการทำ1ครั้งต่อ1ถังใหญ่ พอเราเตรียมเสร็จนะคะ คนให้ฟางข้าวยุบลงไปให้น้ำเนี่ยซับฟางข้าวลงไปนะคะ จุดไฟตั้งเตาแล้วก็ต้มทิ้งไว้ได้เลย 7 ชั่วโมงค่ะ ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็คอยเปิดฝามาคนให้ฟางข้าวเข้ากับสารได้ดีนะคะ จะได้ย่อยเป็นเยื่อได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เมื่อครบ 7 ชั่วโมงแล้วนะคะ จะนำเอาเยื่อที่ต้มเสร็จเนี่ยออกมาล้างทำความสะอาดนะคะ โดยจะใช้เป็นตัวมุ้งตะข่ายแบบนี้ ใช้ที่เป็นตะข่ายรูถี่หน่อยในการเอามารองล้าง เป็นกะละมังหรือเป็นอ่างใบใหญ่ๆรองน้ำแล้วล้าง หรือว่าจะใช้เป็นสายฉีดน้ำล้างก็ได้เลยแล้วแต่สะดวกนะคะ ในส่วนของเยื่อที่เราล้างสะอาดแล้วเนี่ยเราก็จะนำมาทำเป็นแผ่นเยื่อ วิธีการก็คือเรานำเยื่อที่ล้างสะอาดแล้วเนี่ยมาเตรียมไว้ในอ่างหรือกะละมังใบใหญ่ๆนะคะ กวนเยื่อให้ทั่วกัน แล้วเราก็จะใช้ตัวเฟรมขึ้นกระดาษลักษณะคล้ายๆกับตัวเฟรมขึ้นกระดาษสาเลยค่ะ ช้อนเอาน้ำเยื่อขึ้นมาให้เป็นแผ่น จากนั้นนำไปตากแห้ง พอแห้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็นแผ่นเยื่อฟางข้าวนะคะ ซึ่งพร้อมนำไปใช้งานต่อไป ไปผลิตเป็นบรรจุภัณฑ์หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่ทำจากเยื่อฟางข้าวได้หมดเลยค่ะ ส่วนของน้ำเยื่อที่เป็นสีดำที่เราแยกเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เราจะต้องพักเอาไว้ในบ่อพักก่อน เพื่อทำการตกตะกอน เป็นเวลา 1-2 วัน จากนั้นเนี่ยเราค่อยถ่ายไปยังบ่อที่ 2 นะคะ เพื่อให้เกิดการบำบัดตามธรรมชาติก่อน ซึ่งปกติเนี่ยขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ 30 วันขึ้นไป ประมาณเดือนนึงขึ้นไปนะ ให้จุลินทรีย์ได้ทำการบำบัดไปตามธรรมชาติ แล้วเราค่อยปล่อยทิ้งลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติไปนะคะ
ค่ะ หลังจากที่ดูคลิปกันแล้วนะคะ หากว่ามีชุมชนไหนสนใจนะคะ ให้ทีมเราเนี่ยลงไปช่วยสอนวิธีการทำเยื่อกระดาษจากฟางข้าวนะคะ เราแจกอุปกรณ์ฟรีทุกอย่างเลยนะคะ ติดต่อมาที่ QR code ที่ขึ้นนะคะ หรือว่าโทรติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ หมดเขตรับสมัครวันที่ 14 ตุลาคมนี้นะคะ ขอให้รีบสมัครกันเข้ามาหน่อยนะคะ เรามาเปลี่ยนฟางข้าวให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าขายได้กันค่ะ